คลิปนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องการยิงกาวขอบนะครับ เป็นกาวชนิด พี ยู อาร์ นะสำหรับขอบ iPhone X ทั้งหมดเลยนะครับ X เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส Max หรือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่จำเป็นต้องยิงขอบลักษณะนี้นะ การยิงที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก่อนอื่นเลยตัวขอบเนี่ยเขาจะมีกาวสองหน้านะครับ ติดมาให้นะครับ ให้เราเอาเข้าบล็อก เข้าบล็อกไปเลย ยังไม่ต้องทำอะไรเข้าบล็อกไปก่อนนะครับ เข้าบล็อกไปก่อน แล้วไปผึ่งบนเตานะครับ คว่ำลง เอาไอร้อนของเตาเนี่ยขึ้นมา สร้างความร้อนที่ขอบนะครับ เพื่อกาวตัวเนี้ยมันจะกลับมาเหนียว เหนียวมากๆเลยนะครับ เหนียวมากๆเลย จะทำให้ขอบเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง เอาไปคว่ำลง ขั้นตอนนี้ก่อนนะ เอาตรงนี้ก่อน อ่ะตัวนี้เสร็จแล้วก็พอ ส่วนตัวจอเนี่ยที่เราอัดไปเรียบร้อยแล้ว จะเปลี่ยนทัชเปลี่ยนอะไรก็ทำแผลให้เรียบร้อยนะครับทำแผลให้เรียบร้อยก่อน ตัวขอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ เช็ดให้เรียบร้อย อย่าให้มีคราบใดๆในขอบสีน้ำเงินนี้เลยนะครับ ควรจะเก็บให้เรียบร้อย เพราะตัวเนี้ยจะไปรับนะครับ ไปรับกับกาวสองหน้าที่เราผึ่งไว้เมื่อกี้นะครับ ขอบข้างๆกระจกไม่มีปัญหาแล้ว เพราะเป็นกระจกใหม่นะครับนี่ติดปุ๊บมันขึ้นมา <coughs> อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ Hot Air อีกตัวหนึ่ง อันนี้สำหรับถ้าใครคิดว่าคล่องไม่ต้องใช้ ใครไม่คล่องใช้ ใครไม่แน่ใจก็ใช้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> วิธีนะครับ ก่อนอื่นเลย ตัวนี้เราผึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาดูเรื่องกาวนะครับ การเตรียมกาว <coughs> กาวตัวเนี้ย <coughs> นี่คือของเมื่อวานที่ผมใช้ไว้ใช่ไหมมันจะยิงไม่ออก ส่วนมากมันจะยิงไม่ออกละ ยิงไม่ออกละ ให้เรา อันนี้ผมวอร์มร้อนมาแล้วนะ เอาออก เอาออกท่าตั้งเนี้ย ดูสภาพกาวก่อน อย่าคว่ำลงนะครับ ถ้าคว่ำลงปุ๊บ ลองคว่ำลงดู ถ้าคว่ำลงอย่างนี้ แล้วกาวไม่ไหลย้อน แสดงว่ายังยังตันหลังอยู่นะ ให้เราเอาแหนบแค่ หาแหนบไว้อันนึงสำหรับไอ้ พี ยู อาร์ เนี่ย ให้เอาแหนบเขี่ย ร้อนมันจะร้อนนะให้จับไปปลาย ถ้าเตฟเตฟก็ใส่ถุงมือ แหนบเขี่ยข้างหลัง ไม่ต้องไม่ต้องให้ถึงกับ จะเอาออกไปเลยก็ได้ เอาออกไปเลย ไอ้ขั้นตอนนี้เราต้องทำทุกครั้งเนี่ย มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเอากาวทิ้งใส่ก่อน เดี๋ยวเอาออกมาใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวกาวมันจะหก เวลาเก็บปืนกาวต้องระวังด้วยนะครับ ว่ากาวมันจะหกนะ กาวตัวนี้ถ้าหกมันเละเทะ เมื่อกี้อ่ะเราเขี่ยหลังไปแล้วนะ นี่เป็นวิธีการจัดการกับกาวนะ เปิดมาใหม่ ผมไม่มีมือที่จะจับสองมือนะครับ ถ้าใครมีที่วางอะไรก็แล้วแต่ถนัดนะช่วงนี้ อ่ะ <coughs> มันร้อนใช่ไหมเอาอันนี้ ครีมไขดู ปุ๊บดึงออกมา แล้วดูสิว่ากาวเนี่ยเขายืดออกมาไหม ถ้ายืดจบเปลี่ยนหัวเลยนะครับ ถ้ายืดเปลี่ยนหัวเลย หัวเก่าไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ ไม่ต้องทิ้งหัวเก่าแล้วก็ เอ่อเอาไปเผาไฟนะครับ เอามาวนต่อ เดี๋ยวมีวิธีเก็บแถมให้นะ ไปใส่ปืนเหมือนเดิม คราวนี้ลองยิงดู ลองยิงดู ออกละ เอาผ้ามาลองก่อนนะครับ เทสเทส ผ้าควรมีนะ ไว้เช็ด ก่อนจะยิงจริงอ่ะ เราควรยิงทิ้งๆไว้นะให้เป็นเส้น ในในกล้องอาจจะไม่เห็นเส้นกาวนะ แต่เราเป็นช่างเราก็ต้องมีเส้นนะว่าเส้นแค่นี้พอแล้วระยะการยิงพอแล้ว กาวออกสม่ำเสมอนะครับ อย่างเงี้ยพร้อมใช้แล้ว <coughs> นี่คือ <coughs> วิธีเตรียมกาว พี ยู อาร์ นะ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วก็ยิงเลย โดยที่มันไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออกนะ นี่คือเราพร้อมแล้วสำหรับยิง พี ยู อาร์ อ่ะ จอพร้อมขอบ เอาขอบขึ้นแล้ว ผมจะเอาขอบขึ้นแล้วก็ยิง พี ยู อาร์ นะ ขอบขึ้นปุ๊บ ตัวเนี้ยกาวสองหน้าจะตึงมาก ผมบอกเลยตึงมากนะครับ ยิง พี ยู อาร์ ยิงจากมุมที่เราถนัด อ่า ผมยิงด้านด้านด้านนี้ก่อนแล้วกัน เอามือประคองไว้ เอานิ้วประคองไว้อย่างเงี้ย เหลี่ยมที่เราถนัดกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ทรงคือทรงนี้นะ เดี๋ยวมุมหนึ่งมันก็เห็นเนี่ย ยิงแล้วก็ลากออกมา นิ้วหนึ่งประคองถูกไหมครับ แล้วก็นิ้วหนึ่งลากออกมา นิ้วหนึ่งก็กดบีบปืนดูซิเป็นเส้นเดียวกันไหม ถ้าทำอย่างที่ผมบอก กาวจะออกดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งข้าง เอาเอาที่เราถนัดนะ เราถนัดเหลี่ยมไหนก็หมุนไปตามที่เราถนัด ถ้าปลายออกเยอะเช็ดก่อน สำหรับคนที่เฮ้ยพี่ผมยิงช้ามากเลย ก็ยิงช้าไปนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ ไม่จำเป็นว่าต้องยิงเร็วอย่างเหมือนกับทุกคนนะ ยิงช้าก็ก็จบได้นะครับ ยิงช้าก็จบได้ไม่ต้องกลัว มีวิธีแก้ให้นะ ผมมือไม่นิ่งพี่ลากไม่ได้ ลาก ลากเร็วไม่ได้ ลากเร็วเละเลย กาวก็ไม่ค่อยออกด้วยอะไรเงี้ย นิ้วเนี่ยผมเข็นเห็นไหม เหลือข้างล่างอย่างเดียวนะ คุณจะหมุนยังไงก็ได้ครับ เอาตามที่ถนัด จะลากเข้าหาตัวลากออกตัวก็แล้วแต่ ปุ๊บนะผมยิงรอบไปนะ <coughs> กรณีอย่างเงี้ยยิงได้สม่ำเสมอ กาวยังใสอยู่เราวางจอเลยก็ได้แต่ผมเผื่อให้สำหรับคนที่ ยิงได้ช้า พี ยู อาร์ บางส่วนแข็งไปแล้วพอลงปุ๊บ กาว พี ยู อาร์ ที่แข็งเนี่ยพอลงปุ๊บสามารถทำลายจอได้นะครับทำให้จอเสียได้ทำให้จอเป็นเส้นได้ ผมยิงช้าให้แก้ปัญหานะครับปรับ hot air นะครับอุณหภูมิสามร้อยห้าสิบนะครับ ลมร้อยนะครับเป่า ลองอังมือเป่า เป่าปุ๊บเนี่ยจากกาวที่มันแข็งใสๆเป็นเม็ดๆมันจะไม่ใสอ่ะมันจะเป็นขาวๆเราเวลาเรายิงเป่าออกมาเนี่ยกาวตัวเนี้ยจะกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับกลับมาใสเหมือนเดิม ก็จะหมายความว่ามันคงสภาพพร้อมใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Hot Air วิ่ง เหมือนกับงานฮาร์ดแวร์ทั่วไปอย่าไปเป่าอยู่กับที่นะครับเป่าเพื่อให้กาวมันกลับมานิ่งเหมือนเดิมนิ่มเหมือนเดิมพร้อมใช้เหมือนเดิม เราวนมองเลยตาเนี่ยมองได้เลยว่ามันจะใส ถ้าใสเนี่ยคือพร้อมใช้แหละ นะครับพร้อมใช้ละ อ่ะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วผมจะลงละ เวลาลงนะครับเอาตามที่เราถนัดเหมือนเดิมนะพับแพรไว้นะครับพับแพรไว้ แทงเข้าไปจากข้างหลังนะครับ องศาประมาณสัก เอ่อตีถ้าเฉียงเฉียงเข้าไปอ่ะเหมือนคล้องเข้าไปในแพร อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเอามือกดไว้ กดห้าสามศูนย์นะครับลูบเช็ดครั้งนี้เช็ดไปก่อนนะอย่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จค่อยๆเช็ดกาว พี ยู อาร์ นะครับไม่ใช่กาวอย่างอื่นมันแข็งเลยนะ ถ้าไม่เช็ดตอนนี้กาวมันจะล้นออกมาเยอะ แต่มันก็มีวิธีเอามีดตัดออกแหละแต่ว่าเราจะทำทำไมในเมื่อเราทำขั้นตอนนี้ได้ก่อนนะเราทำไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันล้นนิดๆหน่อยๆเราก็เอามีดมาเก็บนะครับ เช็ดไปก่อนเอามือกดไว้ตรงกลางแล้วเช็ดไปก่อนนะครับ ระยะการยิงขอบตัวเนี้ยถ้าเรายิงดีๆนะประมาณสิบห้านาทีส่งงานได้ครับสิบห้านาทีจบละลูกค้าเอาไปทำอะไรก็ไม่หลุดนะครับ อืม บล็อกวางเอานี้จับเห็นไหมเอาบล็อกวางปุ๊บเอานิ้วชี้กดแทนนะครับ ลง ไข ยังไม่ต้องเอาแน่นนะครับข้างหนึ่งยังไม่ต้องเอาแน่นเอาแค่แตะนะครับอีกข้างหนึ่งก็เอาแค่แตะกัน อันนี้สำหรับคนที่อาจจะยิงช้านะครับไม่ต้องกลัวยิงช้าก็แก้ได้นะครับ ยิงเร็วอยู่แล้วแต่ว่ากาวข้างหลังมันชอบไปเยอะ มันไม่เหนียวไงมันไม่ติดก็ทำวิธีผมก็จะแก้ได้นะ อ่ะอันนี้ล็อกล็อกแล้วนะครับถ้าเป็นบล็อกรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวเลยเราขันแน่นก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะนี่แพรที่เราพับก็จะเข้ารูปอย่างนี้ เสร็จทิ้งไว้สิบห้านาทีครับแล้วก็งานจะออกมาสวยแน่นอนผมการันตีเลยเรื่องความแข็งแรงทั้งเรื่องกาวสองหน้านะครับ เรื่องความแข็งแรงของกาว พี ยู อาร์ นะครับว่าเราติดเนี่ย ชัวร์อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กาวนิ่มขณะเราลงพร้อมใช้งานไม่แข็งไปนะครับไม่เยอะไป